ความเจ็บและความเจ็บความช้ำความเจ็บและความเจ็บความช้ำโบดักสีดำนั้นถูกเขาซึมถูกเขาซึมกันเสียให้พอ สัญญาบักเขานานซึ่งก็ไปเอาซึ่งไหลซึมซึ่งเข้าไปเอาซึ่งไหลซึมมันเจ็บมันจำจนช้ำใจตายสวัสดีค่ะฮัลโหลค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
คุณแม่หัวเราะทำไมอะคะ
โอ้ยเสียงทำไมเสียงนิ่มมาก
หนูตื่นเต้นค่ะหนูโทรประมาณ178สายแล้วค่ะเมืองทิพย์สัญญาณไม่มีเลยนะคะ
เมืองทิพย์สัญญาณล่มเหรอคะ
ค่ะไม่รู้เมืองทิพย์สัญญาณล่มหรือว่าพี่ทิพย์ตัดสัญญาณหรือเปล่า
อ๋อมันไม่ได้ตัดหรอกค่ะลูกเอานี่ผมไม่ใช่มันยืนมองอยู่
คุณแม่ค่ะหนู
สวยคือสวยอีทิพย์มึงอย่างโง่ โอ้ยกูรำคาญกับอีค่าใช้ตัวไหนอีกล่ะ
วินเลย
ไม่ใช่การของเมืองทิพย์โง่ รำคาญกระเทย นะคะเวลาแม่นอนแม่ห้อยหัวไหม นะคะแหม ทำมาหัวเราะอุบาท
แรงมากแม่บินเลย
นะคะ
แล้วห้อยหัวไหม
จะห้อยหัวหรือไม่ห้อยหัวก็มึงลองไปห้อยหัวดูแล้วกันนะคะว่าหัวล่างหัวบนของหัวบนของมึงอ่ะเป็นยังไงนะคะ ผู้หญิงอะไรมีหนวดอ้าวมึงไม่รู้เหรอผู้หญิงที่เขามีหนวดเขาแซ่บกันทุกคนค่ะ แม่ เหมือนชายเพื่อชีวิตโอ๊ยกูเหมือนชายเพื่อชีวิตตรงไหนกูไม่ได้นั่งขายขำอย่าลืมนะคะเต้านมทั้งสองเนี่ยเหมือนลูกแตงโมอยู่ค่ะโง่ ฮัลโหล
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเจ้าหลวงไหว้ค่ะ เสียงอุบาทมากอีสัตว์นี้
โอ้ย
เสียงผมเหรอหรือเสียงพี่ทิพย์ครับ
อะไรนะ
เสียงใครอุบาทครับ
ก็เสียงอีทิพย์ไงมันก็โง่ตามอีทิพย์เหรอ
รักพี่ไข่
ฮัลโหล ฮัลโหล
หัวเมืองตามพรลิงแตกแล้วโอ๊ย หนูรักวิภาวดีถูกยิง
แหมช่างกล้ามาทำเนาะอีดอกทอง หน้าสไปค์คอโคก อะไรอ่ะ
ไปไหนอ่ะ
อ่อนเบีย
อ้าวลืม
นะคะ
สวยแม่ชัดๆ
บัตรประชาชน28สภาพ86แหมเฮ้ย86กับกูอย่างนี้ค่ะ อีสัตว์เอ้ย โอ้ย ทำท่าทำทางเขาโอ้ กูแล้วดูอีนี่บ้าใหญ่นะคะเฮ้อ
ฮัลโหลแม่
สวัสดีค่ะ
แม่
วาเพลือ
แม่หนูชื่อยูยี่นะแม่
โอ๊ยตายแล้ว
เออ
ไม่ว่า ไม่ว่าใครยุยี่ลูกจ้า
เออ
หนูชื่อยูยี่นะแม่
ค่ะใครยุยี่ลูกคะ
มาจากหัวเมืองพังงาเด้อ
จ้าใครยุยี่ลูกแม่คะ
ผู้ชายแม่
เอ้ย
โอ้ยเพราะฉะนั้นเราต้องมั่นจ้ะถ้าผู้ชายยุยี่อ่ะ
เออเพื่อความ
วันหลังทารองพื้นฟันด้วยนะคะแม่โอ้
เออ
ตายแล้วกัดกูดีดี
เออ
รองพื้นฟันไม่ต้องค่ะเพราะว่าเคลือบมาแล้ว แม่มองอะไรแม่อีทิว่าแม่เหมือนยิปโป้ ไป แม่ครับพริกแกงไตปลาติดฟันค่ะอ๋อถ้าพริกแกงติด ไตปลาติดฟันกูอ่ะพริกของกูนี่แหละจะไป แทงเข้าในรูแตกมึงควาย เร็ว พระมหาเทวีเจ้าให้คติสอนใจเลย
ว่า
ว่าเวลาเราไปเล่นน้ำตกต้องระมัดระวังเท่านั้นนะ
เอออย่าพุ่งลาวใช่ไหม
อย่าเหี้ย
อย่าวิ่ง
พวกเหล่ามึงเหรออีดอกทอง
โอเค
ทำตัวไพร่ตลอดเหี้ยเนี่ย
โอเค
เอาสรรพนามมาใช้กับกูได้ยังไง
โอเค
กูไม่รู้ความเลยพุ่งเหล่าอะไรแปลว่าอะไรควาย
เออ
โง่เพจวีน
อืม
VEEM วีนแล้วขอบคุณ
double E N แม่ไม่ใช่ M อย่าวิ่ง
ย่อ
โอเค
อีนี่เสือกทุกเรื่อง
โอเค
พอเริ่มเข้าต้นรายการก็มีมารแบบนี้แหละ
โอเคอย่าวิ่งค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นฮัลโหลดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
ว่าไงคะเจ้าหลวง
เออ
ไม่เห็นแม่รับโทรศัพท์เลยครับ
เอ้ามาเรียกว่าแม่โง่เหรอกู28โอ้ขายขำไป
โอเค นะแถลงการจากเมืองทิพย์นะ กู พระมหาเทวีเจ้าวันนี้ ส่งงานเพื่อราษฎร ทุกหมู่เหล่านะ ทั้งลงที่ทกที่โคลนนะ ที่ดินก็เข้าตา
อย่าวีนแม่อย่าวีน
โอเค จบการแถลงการจากเมืองทิพย์